เดี๋ยวนี้สัมภาษณ์คุณเก่งนิดนึงนะครับ
ครับผม
กับความรู้สึก อะไรประมาณนี้ที่มาถ่าย MV แล้วก็ทำเพลงกับ
ครับ
b ีล็อบสตูดิโอเดี๋ยวไปสัมภาษณ์ตรงนู้นดีกว่า
ฮะ
นั่ง สัมภาษณ์ไง
เอาละ
สัมภาษณ์นั่ง
เก้าอี้ไม่มีมาเหรอ
ไม่มีตัวเดียวใช่ใช่
มีมาตัวเดียวทั้งกองอ่ะโอ้โหกองนี้
ทั้งกล่องมีตัวเดียว
วันหลังเปลี่ยนกองใหม่นะ ทั้งกองแล้วมีเก้าอี้ตัวเดียว
ทั้งกล่อง
พร้อมแล้ว and action.
เก่งมาทำเพลงกับ b ีล็อบสตูดิโอรู้สึกยังไงบ้างนะครับก็
ก็ รู้สึกดีครับทุกครั้งที่ทำกับ B-Lop เพราะว่า B-Lop เนี่ยเต็มที่บางทีเนี่ยเราก็ถ่าย MV มาหลายเพลงแล้วก็ถ่ายหนังมาหลายเพลงเพราะว่าเราเนี่ยมองเห็นถึงความตั้งใจและมองเห็นประสิทธิภาพของการทำงานของแต่ละสตูดิโอของแต่ละทีมงานเลยว่าบางทีเนี่ยบางกองเนี่ยเขาก็จะถ่าย take เดียวผ่านแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือแต่ว่ากองนี้ไม่ใช่งั้นครับตรงไหนที่มันไม่ได้ตรงไหนที่มันไม่อินตรงไหนที่มันไม่โอเคเนี่ยเขาจะให้เริ่มใหม่หมดฉะนั้นเนี่ยงานที่ออกไปแต่ละงานเนี่ยเป็นงานที่มีคุณภาพแต่จริงๆแล้วเพลงที่แล้วเนี่ยจริงๆแล้วผมก็ตั้งใจที่จะเล่นเอง
อ่ะฮะ
แต่ทีนี้แล้วลองให้นักแสดงพระเอกนางเอกเล่นบ้างก็คือว่าไปซิงค์อย่างเดียวแต่ว่าเพลงนี้ได้มีโอกาสได้เล่นแล้วเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะน่าจะเหมาะกับเพลงช้า
อืม
เพลงนี้ก็เลยตัดสินใจเล่นก็ต้องขอบคุณนะครับที่คิวพระเอกนางเอกซึ่งมันตรงไปตามเป้าหมายของผมที่ผมวางไว้คือ
อืม
เป็นคิวของล่อแล้วก็เป็นคิวของแอนนาซึ่งมันลงตัวกับเพลงอีสานและเพลงสไตล์นี้
ครับ
และต้องขอบคุณนะครับคนที่สำคัญที่สุดในเพลงนี้ก็คือหนิงปฐมาที่เข้ามาฟีดให้เรา
ครับ
ก็ยังคิดถึงหัวใจก็ยัง คิดพ้อ คือเก่าตลอดอยากสิไปหา บ่ได้บ่
สำหรับวันนี้ก็สนุกค่ะ แล้วก็ดีใจที่พี่เก่งได้ให้โอกาสเนาะที่มา featuring ร่วมในวันนี้อะไรเงี้ยผิดคิดถูกที่เลือกหนูมาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่แน่นะเพลงนี้อาจจะแบบนู่น ทะลุ100 ล้านเลยพี่อะไรเงี้ย
ฮัลโหล อ้ายเก่ง โทรไปตั้งหลายสายคือบ่รับโทรศัพท์ คิดฮอดเด้อ
เจ้าของ บ่ต้องโทรมาแล้ว บ่เคยคิดฮอด แค่เคยคิดถึง ส่ำนี้เด้อ
ค่ะที่ร่วมงานกับพี่เก่งก็แบบว่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ติดตามพี่เขาแบบว่ามานานแล้วนะคะ ก็วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะคะ ที่ได้มาเป็นนางเอก MV ของพี่เก่งค่ะดีใจติดต่อมาทาง TikTok ก็แบบว่าเราไม่เห็นข้อความแล้วเราเห็นข้อความกรี๊ดหนักมากเลยค่ะ
แค่เคยคิดถึงก็ไม่ได้แปลว่ายังคิดถึง ไม่ต้องการจะคืนกลับไปอะไรทั้งนั้นแค่คนเคยรักครั้งเดียวก็พอที่ผ่านมาช่างมัน ขออยู่ตรงนี้ฉันเองยังไหวไม่ต้องห่วง